นะคะเราจะมาเริ่มเรื่องราวของคุณอนุทินชาญวีรกูลกันก่อนหนุ่มฮอตในช่วงนี้เลย
แม่ ฮอตมากตอนนี้
ฮอตทางการเมืองเลยนะคะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะเมื่อช่วงวันที่ 13 กันยายนค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณอนุทินอายุ 56 ปีแม้ถ้า 57 อีกสักนิดก็ไม่ได้เนาะ
แม่
ลอตเตอรี่
โอ้โห นี่โอ้ยตอนนี้ก็ร้อนแล้วโอ้ร้อนสุดๆเลยตอนนี้แล้วก็เป็นเรียกว่าตำบลกระสุนตกทางการเมืองนะตอนนี้นะ
ก็เด่นนี่
เด่นใช่
เด่นมากเด่นมากก็ต้องโดนมากนะคะก็สำหรับวันคล้ายวันเกิดนะคะคุณอนุทินเนี่ยไปทำบุญตั้งแต่เมื่อช่วงวันเสาร์ที่แล้วเลยนะคะวันที่
ใช่เด่นมาก
10นะคะวันที่
วันที่ 10
10 กันยายนไปที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะคะไปไหว้พระไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีคือคุณอนุทินเนี่ยไล่มาเลยนะคะว่าไปไหว้อะไรบ้างนะคะก็มีพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีนะคะพระศรีศาสดาพระหลวงพ่อดำนะคะแล้วก็พระปรางด้วยค่ะแล้วก็รวมไปถึงต้นสาละลังกานะคะที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เขาเรียกอะไรวัดใหญ่นะพี่เด้งนะ
ใช่เป็นวัดใหญ่ประจำจังหวัดเลย
คนในจังหวัด ใช่ ใครไปนี้ก็ต้องไป
ต้องไปไหว้ก่อนเลย
ไหว้ที่นี่โอ้โหเพราะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่ตัวเองแล้วก็คนที่ไปเนี่ยนี่
เป็น เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเลยเนาะประจำของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
นี่ คือ จริงๆไม่ใช่แค่จังหวัดนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนประจำประเทศไทยเลยอ่ะอีกแห่งหนึ่งนี่
ใช่ใช่ ค่ะคือพอไปถึงที่จังหวัดพิษณุโลกนะโอ้โหไปเจอค่ะคุณอนุทินไปเจอเจ้าที่ขายว่าเขาเรียกอะไรนะเจ้ากองแกงขาย
ขาย
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงขายชาขายกาแฟ
กาแฟเย็นชาอะไรแบบพวกนั้นนะคะ
นั่นแหละ
แล้วพอไปถึงเนี่ยปกตินะถ้าคนทั่วไปเนี่ยก็ไปถึงปุ๊บเขาก็จะไปซื้อกินใช่ไหมแต่ว่าคุณอนุทินไม่ค่ะท่านผู้ชมคะไปขอเขาชงกินเองไปชงชาเย็นนะคะนี่ไปดูฝีมือกันแต่ว่าไอ้ที่ฝีมือไม่เท่าไหร่นะแม่ค้าเนี่ยชมเปาะเลยเปาะบอกชมอะไรรู้ไหมหล่ออ่ะผิวดีนึกว่าดาราโอ้โหเนี่ยดาราเนี่ยนะ
หล่อ โอ้ คือจังหวะขาขึ้นน่ะพี่เด้งท่านผู้ชมนะคือช่วงขาขึ้นเนี่ยอะไรก็ดีไปหมด นี่
ไปดูดีกว่าค่ะ
ไปดูก่อน
ผิวดี เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเสือก็มงเท่งมงเท่งมงเต้นโดดีโดดีโดดีดงละมันเต้นบนตรงละลงโต๊ะลงตรงเด่นดูดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเสือก็มง มงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เช่าถ้าถือใจเอาไอ้ยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้นวิน
ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ใช่พ่อ สีเหรอ
แม่แกคล่องแคล่วนะ
คล่องเลยอ่ะ
คล่องเลยเพราะว่าแม่คือขนาดกับข้าวยังทำได้เลยชงชานี่หมู
แม่แต่โหมันก็ไม่หมูหรอกนะถ้าคนทำไม่เป็นอ่ะ
ใช่ ใช่
แต่
แต่
รู้เลยว่าคล่องอ่ะทำเป็นชัวร์
คล่องดูเลยนะวิธีการชงวิธีการอะไรแม่ค้าจะตักน้ำแข็งใส่แก้วให้ไม่ต้องเดี๋ยวตักเอง <laughs> แกทำหมดเลยนะ
เออ
แต่ว่าแกไม่รู้จักสายเดี่ยวนะไอ้สายเดี่ยวใส่เนี่ยเอ๊ะมันใส่ยังไงนะ
เห็น อ่า
<laughs> ก็เป็นมุมคือมุมน่ารักอ่ะ
คือประเภทแบบคนไม่เคยซื้อของพวกอย่างนี้ไงไอ้อย่างเราเนี่ยโอ๊ยไปซื้อเนี่ยเราถนัดอยู่แล้วต้องขอหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่ โอ้
ขอใส่เดียวหน่อย
แม่ ใช่แต่แม่ค้านี่โอ้โหชมไม่ขาดปากนะท่านผู้ชมนะพี่เด้งโอ้โหหล่อ
ใช่แล้ว แต่ยังงงอยู่ว่าที่แบบแม่ค้าชมว่าเหมือนดาราเนี่ยมันจะเหมือนดาราตรงไหนที่คุณอนุทินเนี่ย
อ๋อ ดาราเกาหลีไงหรือว่าฮ่องกงไง
นี่เกาหลีเนี่ยนะ โอ้ย
ฮ่องกงสมัยก่อนนี่
อ่ะแล้วพอวันเกิดเนี่ยนะคะคือรับรองเลยนะว่าคุณอนุทินเนี่ยต้องเลี้ยงวันเกิดกันหลายงานเลยเพราะที่ความที่เพื่อนเยอะนะแล้วก็แบบมีหลายกลุ่มอ่ะ
โอ้โห ผมว่าเกิน คือผมว่าเกิน10พี่แน่นอนโอ้โหระดับเนี้ย
แต่ว่าสำหรับนะคะงานเลี้ยงภายเนี่ยภายในเลยนะคะเป็นภายในครอบครัวด้วยกันเองเนี่ยนะคะคุณอนุทินภรรยาแล้วก็ลูกชายลูกสาวแล้วก็พร้อมกับแฟนนะคะโอ้บรรยากาศเนี่ยภายในบ้านแบบเลี้ยงกันแบบ
นี่ อันนี้โอ้โหนี่
อบอุ่นมากนี่ชอบหมีมากเลยนะตัวใหญ่นะ
นะ ใช่ใช่
มีอยู่รูปหนึ่งที่คุณอนุทินเนี่ยกอดหมีด้วยนะ น่ารักมากเลยค่ะ
นี่ นี่
แล้วก็ชอบลูกสาวนะคะลูกสาวเนี่ยได้โพสต์ไว้นะคะใน Facebook ค่ะโดยนำเอาโพสต์เก่าเมื่อช่วงปี 2559 เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะเพื่อที่จะอวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อลูกสาวบอกงี้ค่ะบอกว่า Happy Birthday คุณพ่อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงมีแรงไปทำสิ่งดีๆเยอะๆๆๆส่วนภูมิใจที่มีพ่อเป็นพ่อพ่อไม่เคยเบียดเบียนใครเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครเนี่ยมาเบียดเบียนพ่อแม่ของพี่สนเลยความดีที่พ่อทำเอาไว้ทำให้สนได้รับสิ่งดีๆมากมายจากคนที่รักพ่อไปด้วยพ่อเป็นฮีโร่ปกป้องสนกับน้องด้วยการเป็นผู้ให้วันหนึ่งเนี่ยสนจะต้องสร้างความดีที่เป็นของตัวเองให้ได้เหมือนกันเขาจะได้รักพ่อด้วยแล้วก็พูดเหมือนทำนองว่าคือจะทำให้ได้ว่าวันนี้เนี่ยคือคนอาจจะพูดว่านี่ไงลูกของพี่หนูลูกของคุณอนุทินแต่วันหนึ่งเนี่ยจะต้องให้คนบอกว่าคนนั้นไงอนุทินพ่อของสน
ลูกอนุทิน นี่นี่นี่
นี่แบบคือจะเห็นได้ถึงความสนิทระหว่างพ่อกับลูกมากนะเขาจะนำเอา
นี่ ใช่ ลูกสาวสนิทมากนะ นี่โอ้โหสนิทมาก
ลูกสาวภาพลูกสาวนะคะภาพของตัวเองเนี่ยกับทางคุณอนุทินเนี่ยมาใส่ให้ได้เห็นกันว่าโอ้โหสนิทกันมาก
นี่ คือมี
นอนหนุนตักอะไรแบบเนี้ย
ดูสนิทไม่สนิทนี่ดูจากรูปรู้เลยเพราะว่ามีทุกช่วงอายุคือถ่ายกันทุกช่วงอายุแล้วก็อยู่ใกล้ตัวกันตลอด
นี่ดูภาพคุณอนุทินตลกเลยอ่ะ
นี่ แล้วก็
เหมือน
เมื่อกี้ก็เห็นนะคุณอนุทินตอนผมยาวนะเราไม่ค่อยเห็นตอนผมยาวนะเมื่อกี้มีตอนนี่ตอนผมยาว
หน้าไม่เปลี่ยนเลย เหรอ
นี่ก็
หน้าไม่เปลี่ยนเลยอ่ะหน้าตอนเด็กยังไงหน้าเนี่ยพออายุมากเราก็อย่างนั้นอันนี้ล้มไม่มี
นี่มีรูป ยังถ่ายทันนะเนี่ยก็แม่
คือลูกสาวคงจะเก็บไว้แบบเอาไว้หาพ่ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็รักกันมากนะ
ค่ะ อ่ะพอเลี้ยงเป็นการภายในแล้วเนี่ยนะคะ ก็มานี่เลยพรรคภูมิใจไทยเขาเลี้ยงบ้างโอ้โหพรรคภูมิใจไทยเลี้ยงเนี่ยนะแล้วคุณเนวินเนี่ยกล่าวอวยพรเนี่ยโอ้โหคุณเอ
โอ้โหนี่ ไทยนี่ต้องมีคนนี้มาด้วยก็คือ
้ย
พี่เสเนนะคือเลี้ยงกันที่โรงแรมภูแม
โรงแรมพูแมน
ภูแมนนะ
แล้วคุณเนวินเนี่ยนะคะโหตอนช่วงกล่าวอวยพรเนี่ยคือกลายเป็นประเด็นฮือฮามากเลยเพราะว่าคุณเนวินเนี่ยนะคะบอกว่าขอให้สมหวังขอให้ชนะเลือกตั้งเอาลูกพรรคของเราเนี่ยกลับมาให้ได้ทุกคนและขอให้มีลูกพรรคเยอะๆเหมือนกับมีเมีย โอ้โหฮามากๆอ่ะ
โอ้โห พี่เสนูได้ยินนี่กึกเลยนะ แล้วก็แกก็ไอ้นี่กลับตอบโต้กลับอ่ะเหมือนชี้แจงกลับแต่ว่าไปฟังดูก่อนไหม ไปดูฟังก่อนอ่ะ
ค่ะ
Happy ปีปีปี birthday หัวหน้าครับ อ้าวก็เป่าเค้ก ขอให้สมหวังทุกอย่างขอให้ชนะการเลือกตั้งเอาลูกพรรคกลับมาให้ได้ทุกคน ทุกเขต ขอให้มีลูกพรรคเยอะๆเหมือนกับมีเมียหลายคน ขอให้สมหวังครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านเนวินขอบคุณ ท่านสรอัตท่านชาดาท่านเลขาท่านพิพัฒน์ท่านมนัญญา ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคทุกท่านนะครับ ก็ พลังของเราในวันนี้นะครับก็จะทำให้ พวกเรามีความสามัคคีแข็งแกร่งและกลับมารับใช้ชาติบ้านเมือง พรที่ท่านได้ให้ผม นะครับความปรารถนาดีที่ได้ให้ผมก็ขอให้สะท้อนกลับไปอย่างทุกท่าน และครอบครัวบุคคลอันเป็นที่รักนะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับขอบพระคุณครับ
โอ้โหนี่เรียกว่า
อืม
มากันครบเลยนะท่านผู้ชมพี่เด้งเนี่ยแกนนำพรรคเนี่ยคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาเสี่ยโอก็มา
ไม่แต่ เออ เออ เอาก็แน่นอนสิแหมงานวันเกิดหัวหน้าพรรคนะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ต้นเสียงร้องเพลง
อ่า
Happy Birthday นี่คือป๋าชาดานะ
อืม อ่า
นี่ใส่เสื้อหงเสื้อลิเวอร์พูลมาด้วย
เออ
ติดกันนี่ก็คุณมนัญญาน้องสาวคือโอ้โหมากันหมด
เออ คือมากันหมดอะ ไม่แหมแล้วคุณเนวินมาด้วยนะโอ้โหต้องมากันหมดหน่อยสิ
ใช่ ใช่ใช่ต้องมาเลยนะแล้วเมื่อกี้แซว
เออไม่แต่ขำอะแต่ขำคุณอนุทินอะหน้าเจือนๆเหมือนกันนะ
น่าเจือน แกพูดตอบโต้เลยนะเมื่อกี้นะชี้แจงนะ
มีคนเดียว
ผมมีหลายคนแต่ว่ามีข่าวละคนนะบอกว่ามีข่าวละคนคืออาจจะมีหลายคนแบบที่พี่เนแซวก็จริงแต่ว่า
มีครัว
มีข่าวละคนก็คือหลายคนแต่ว่าดูแลทีละคนนะ
ไม่ก็คือมีทีละคนน่ะ
ทีละคนนะ
ไม่ได้แบบโอ้โหมีทีเดียว 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยแก้ตัวแทนคุณอนุทินให้ด้วย
โอ้โหเนี่ย ช่วยหน่อยนะเพราะว่าเราก็เอามาเล่าบ่อยนะพี่เองนะ
จริงๆนะ
ว่าท่านดูแลทั้งภรรยาใหม่ภรรยาเก่าและสีภรรยานี้เป็นอย่างดี
ใช่
แหมชนิดที่ว่า
ไม่มีตกหล่น
โอ้ผู้หญิงหลายคนก็อิจฉานะ เอาว่างั้นก็แล้วกัน
<laughs> อยากเข้าแถวต่อบ้างใช่ไหม
เดี๋ยวก็ happy ชื่นมื่นคือเป็นบรรยากาศแบบชื่นมื่นนะ
ค่ะ ก็ดูพวงมาลัยดิโอ้โหหาพวงมาลัยโตขนาดนี้ได้ที่ไหนเนี่ย
แล้ว
ใหญ่มาก
ใช่
ค่ะแล้วก็สำหรับคุณอนุทินนะคะในคนระดับนี้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนคุณอนุทินเนี่ย friend of อนุทินเนี่ยต้องไม่ธรรมดา
มีอีก โอ้โหต้อง
โอ้โห
เยอะนี่อันนี้
ต้องระดับแบบอธิบดีระดับพลเอกนะคะคุณอนุทินโพสต์เลย
นี่ล่าสุด นี่ก็
นี่บอกว่าแล้วก็มาถึงวันที่เรามีเพื่อนเป็นอธิบดีและพลเอกแสดงว่าแก่แล้ว นี่เป็นเพื่อนที่อัสสัมชัญฮะ
ใช่ คือเพื่อนอัสสัมชัญก็คือมีหลายคนเป็นอธิบดีแต่ว่าคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเนี่ย
ขาย
ชิดกันขวามือเนี่ย พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขก็ท่านเนี่ยขยับจากผู้บัญชาการกองเรือยุทธการล่าสุดก็มาเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
โอ้โหนี่ก็
เป็นน้องบิ๊กปั๊ด
ต่อแถวนะต่อแถวอาจจะได้เป็นผบ.ทร.
ต่อแถวเลย ใช่เนี่ยคนขวามือเนี่ยทีมงานเราขึ้นมาเนี่ย
น้องบิ๊กปัดนี่น้องบิ๊กปัด
ครู ใช่ครูวินก็เตรียมที่จะ เรียกว่าโผหน้าปีหน้าเนี่ยขึ้นชิงแคนดิเดตผบ.
มีขั้วมีขั้ว
ทร.แน่นอนก็สนิทนะเพราะเห็นรูปถ่ายกับคุณอนุทินบ่อย เนี่ย
ก็คงรุ่นเดียวกันนะ
คุณเดียวนะ
จากคุณอนุทินนะคะเราไปต่อ birthday ของอีกท่าน